สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ WOLF Studio อีกรอบนะ รอบนี้เรากลับมาที่ในเชียงใหม่อีกครั้งนะ รอบนี้เดินทางกับเจ้า Toyota Yaris ครับ รอบนี้เราจะมาที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นั่นเองนะ ตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอก ก็คืออยู่ใน ตัวอำเภอดอยสะเก็ดนั่นเองนะ รอบนี้เป็น mini camping นะเพื่อนๆ แล้วก็เราจะเข้ามาทำอาหารนะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือทำให้เพื่อนๆดูว่าผมทำสเต็กเป็นนะ เออ เอาจริงๆ ก็คือสเต็กเนี่ยมันเป็นสูตรหมาล่า อันนี้ผมคิดเองนะ ก็ อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวบ้างนะ แล้วก็เปิดหูเปิดตาจากที่เราทำงานมีวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าใครเป็นสายทำงานแล้วก็มีงานประจำอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมก็ ทำคลิปนี้เพื่อให้ บางคนที่เขาอยากจะเที่ยวอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นทริปเล็กๆ ทริปสั้นๆนี่นะ ก็เอาไว้เป็นตัวเลือกได้นะครับเพื่อนๆ โอเคเนาะ ก็รอบนี้เดินทางไปก็ ที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นั่นเองนะ รอบนี้นำเจ้าเนื้อสเต็กมาสองแบบนะ ก็ ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน โอเค แล้วเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้เป็นวันหยุด holiday อีกแล้วนะ ก็วันนี้เราจะออกไปเที่ยวนะฮะ แต่วันนี้เรามาแค่ในตัวเชียงใหม่เนาะ รอบนี้เราไปที่อุทยานกันบ้างนะเพื่อนๆ อุทยานที่เนี่ยก็คือมันจะเป็นธรรมชาติแล้วก็จะมีลำธารนะ เหมือนสไตล์ครั้งก่อนที่ผมไปคาเฟ่ริมลำธารอะไรเงี้ย แต่ว่ารอบนี้เรามาโซนอุทยานกันบ้างนะ ก็ เป็นการผ่อนคลายอีกแบบนะเพื่อนๆในวันหยุด หรือว่าวันพักผ่อนเนี่ย และช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะก็ทุกคนก็จะออกเที่ยวครอบครัว พากันไปปิกนิกแคมปิ้งอะไรเงี้ยเออก็จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่เคยมานะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เป็นเวลาช่วงบ่ายละเนาะก็ ออกจากบ้านมาก็ช่วงเที่ยงนะตอนนี้ก็ประมาณบ่าย โอเค เราไปอุทยานกันนะ เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางดอยสะเก็ดนะ เพื่อเดินทางออกไป สู่ ดอยสะเก็ด แม่ขจานเนี่ยนะแต่ว่าเราจะไม่ได้แวะนะเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ ตัว อุทยานนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันนะ อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นะจะอยู่ฝั่งนี้เลยเนี่ยซ้ายเนี่ย ทางเข้าอยู่ซ้ายมือนี่เลยนะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ
ถ้าได้ไกลสามารถเอารถจอดริมน้ำได้เลย
แม่ตะไคร้นะ ก็คือดูป้าย
แต่ถ้าสนามหญ้ารบกวน
แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่าลงตรงนี้ก็คือมีค่าบริการอะไรไหมเออนี่เข้าได้เลยใช่ไหม
เข้าได้เลยครับ
อ๋อโอเคคือไม่ไม่มีค่าบริการ
ตามสบายเลยครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อโอเค
ข้ามสะพานไปลงซ้ายมีแคร่นั่งริมน้ำเย็นสบายครับสามารถ
อ๋อถ้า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 ผมทำแคมปิ้งเล็กๆนี้ได้ไหม
เอาพี่มีเตามาไหม
ผมพอเอาเตามาเอาแก๊สแก๊สเล็กๆโอเคทำได้
เอามีเตามาสามารถครับ ได้ครับ ได้ครับตามสบายเลยครับ
อ๋อโอเค
ด้านนู้นมีร้านกาแฟสดอาหารตามสั่งครับ
เอาตรงนี้ใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับผมอันนี้เป็นของชาวบ้านครับพวกข้าวเหนียวส้มตำลูกชิ้น
อ๋อตรงตรงข้างนี้เนาะอ๋อครับ
ตามสบายได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่นะครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันครับผม
A few minutes later.
เอาละเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้ผมก็ถึงที่อุทยานแห่งชาติ ห้วยแม่ตะไคร้นะ ก็ดูดิ ทุกคนมาแคมปิ้ง มินิแคมปิ้งแล้วก็ ทั้งกางเต็นท์แล้วก็ไม่กางนะ ก็ ที่ผมมาวันนี้ก็คือไม่กางนะ เนื่องจากเวลา มีไม่มาก <laughs> โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิลนะฮะ ก็ มินิแคมปิ้งนะ ดูกระเป๋า นี่ โอเคเนาะ เดี๋ยวเดินขึ้นไป อีกนิดนึงแล้วเราจะหาลำธารร่มๆตรงเนี้ย ทำกันนะ เดินเข้ามาด้านล่างนะก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆ ก็ตรงเนี้ย เห็นไหม จุดนี้เราก็สามารถ ทำมินิแคมปิ้งได้นะ ตรงเนี้ย สวยดีอ่ะ เออ มี เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะ ก็เขียนว่า Happy New Year เนาะ ตรงด้านหน้าตรงเนี้ยก็จะเป็น ลำธารตรงเนี้ยก็คือ ฝั่งนั้นก็จะมีร้านอาหารนะ ใครที่ไม่ได้มาแคมปิ้งหรือว่าอะไรเงี้ยก็ กินอาหารตรงนี้ได้เลยเนี่ย สั่งอาหารได้ เพื่อนๆก็ตอนนี้ผมได้เวลาก็คือ มาทำสเต็กเหมือนเดิมนะ รอบนี้เรา เอาเนื้อแองกัสมานะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเหนียวขนาดไหน <laughs> ต้องลองกินดูนะ ก็ ข้างหลังของผมนะก็คือเป็นที่ ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่ที่ผ่อนคลายอีกที่หนึ่งนะเพื่อนๆก็ ใครจะมาที่เนี่ยก็คือมาง่ายนะ ปักหมุดก็เจอนะ ก็คือที่นี่เป็น เอ่ออุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นั่นเองนะ ใครมานี่คือแบบผ่านเส้นเนี้ยก็คือขากลับก็คือเชียงรายเข้าสู่เชียงใหม่เนี่ย ด้านซ้ายมือเนี่ยคือสังเกตจะมีป้ายนะ แล้วก็ขับเข้ามาเลย ลองไปแล้ว ทำอาหารอยู่เราก็มาเลย
ครับเพื่อนๆแล้วก็รอบนี้นะผมได้นำเจ้าแอสปารากัสนะก็คือเจ้าหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองนะรอบนี้ก็คือมีเนื้อปิคันย่าแล้วก็มีเนื้อสันแหลมลิปอายนะที่ผมทำตอนนี้ก็คือ สถานที่ที่เราทำเนี่ยก็คือริมลำธารจริงๆเลยนะเพื่อนแล้วก็เป็นอยู่ใน อุทยานนั่นเองนะชื่อว่าอุทยาน แม่ตะไคร้นะฮะตั้งอยู่ในอำเภอดอยสะเก็ดนั่นเองนะ หากใครเคยมาแล้วเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะ ก็รอบนี้เป็นครั้งแรกของผมจริงๆนะยังไม่เคยมาอุทยานนี้เลยนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวมากินกับผมได้เลยตอนนี้
A few minutes later.
เอาละเพื่อนๆก็ด้านหลังของพวกเราก็คือ ตอนนี้ก็คือมีการเล่นน้ำแล้วก็ นักท่องเที่ยวอื่นเนี่ยเขาก็จะเข้ามาตรงนี้นะเพื่อเล่นน้ำแล้วก็ผ่อนคลายอะไรเงี้ยหลังจากที่ผมทำอาหารแล้วนะตอนนี้ ก็คือ มีทั้งเจ้าแอสปารากัสหรือหน่อไม้ฝรั่งกับ เจ้าเนื้อนะที่ทำตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณห้าโมงเศษๆนะแต่คนยังมาเยอะอยู่นั่นเอง สวยดีเหมือนกันนะแล้วก็เป็นแนวที่พักผ่อนแล้วก็ ยิ่งแบบคลายร้อนอะไรเงี้ยเออ เดือนนี้เป็นเดือนเมษาหน้าร้อนร้อนระอุมากแล้ว อยากให้เพื่อนๆได้มาที่นี่นะก็คือที่นี่ก็คือเป็นอุทยานแม่ตะไคร้นั่นเองนะเข้ามาก็คือไม่ได้เสียค่าบริการอะไรเลย ก็จอดรถด้านหน้าแล้วก็เดินเข้ามาจุดนี้เลย เอาละเพื่อนๆก็ที่นี่ก็คือ เป็นจุดผ่อนคลายนั่นเองนะดูด้านหลังผม เป็นวิวลำธารนะเล็กๆแล้วก็ น้ำอาจจะไม่ลึกมากนะก็แค่แบบประมาณเนี้ย ประมาณขาถึงเอวประมาณนี้ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ลึกเพราะว่าบางบางบางโซนที่เขา เด็กๆที่เขาเล่นกันเนี่ยก็คือเป็นโซนที่ตื้นมากๆนะแล้วก็ เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยเล่นได้หมดเลยทีนี้ เอาละทุกคนก็ คือสุดท้ายนะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะก็ที่นี่เป็นแหล่งผ่อนคลายที่ดีนะในวันหยุด เอ่อ weekend หรือว่าวัน holiday อะไรต่างๆเนี่ยก็ ใครผ่านมาตรงเนี้ยหรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่ขากลับเข้าเมืองเชียงรายก็ได้หรือว่าอาจจะ เข้าเชียงใหม่หรือว่าไปเชียงรายอย่างเงี้ยเออใครมีใจก็มาที่นี่ได้นะที่นี่ ร่มรื่นนะบรรยากาศคือใช้ได้เลยแล้วก็มีห้องน้ำเมื่อกี้ผมไปห้องน้ำนู่นสะอาดมากนะไปดูละแล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็คือดูแลทั่วถึงเลยที่นี่นะทริปนี้ก็คือเป็นทริปวันหยุดของผมสั้นๆอีกแล้วแล้วก็ <laughs> หมดแล้วนะฮะตอนนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวผมก็จะ ทานเนื้อนะนิดนึงที่ทำไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะโอเคเราเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเหมือนเดิม
สุดท้ายท้ายสุดนะเพื่อนๆก็ฝากทริปนี้สั้นๆไว้ด้วยนะ ก็เป็น Holiday Trip อีกครั้งหนึ่งสำหรับของผมเองนะ รอบนี้นี่คือขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยเข้ามาที่เนี่ยก็ไม่ไกล ตั้งไว้ก็คือ สี่สิบห้า นาทีนะราวๆนี้ ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็รอบนี้เรามากับเจ้า Toyota Yaris นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆ วันหยุดทั้งทีเนี่ยถ้าไม่ได้เที่ยวเนี่ย ก็ต้องออกไปใช้ชีวิตนะ แล้วก็ อย่าลืม เที่ยวให้สาแก่ใจครับทุกคน โอเคเนาะ รอบนี้มาที่อุทยานเดี๋ยวรอบหน้ากดติดตามไว้นะครับ ก็ จะได้เจอกับผมใหม่ในทริปถัดไปนั่นเองนะ รอบนี้ต้องกลับไปแล้วนะเพื่อนๆ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในทริปต่อไปครับ บ๊ายบาย